ครับพี่น้องครับบ่าวปัญญา Channel พี่น้องครับ พอ อ่าย่างเข้ามานี่พี่น้องครับเข้ามาในสวนดอกไม้พี่น้อง บ่าวปัญญาก็ ตอนแรกก็ตกใจเด้พี่น้องครับเอ๊ะสวนดอกไม้นี่มันคือแปลกๆเนาะบ่พี่น้องครับ เบิ่งไกลๆพี่น้องว่ามันบักเงาะพี่น้องครับ ห้วยต้นบักเงาะหยังมันคือจังหมากหลายเลยพี่น้องครับหมากแดงเต็มต้นเลยพี่น้องครับ ย่างเบิ่งไกลๆคือว่ามันคล้ายๆบักเงาะพี่น้อง บักเงาะโรงเรียนบ่ได้จังไดพี่น้องครับคือยังสุกงามเป็นตาแซ่บแท้คันเป็นบักเงาะป่านนี้มันคือจังบ่มีคนกินพี่น้องครับ บ่าวปัญญาเลยย่างมาไกลๆพี่น้องโอ้มาเบิ่งไกลๆพี่น้อง มันบ่แม่นบักเงาะพี่น้องครับมันเป็นดอกไม้ตัวพี่น้องเป็นดอกไม้ โอ้ยดอกสีแดงจะมันงามพี่น้องครับแล้วมาอ่านเบิ่งป้ายพี่น้องครับโอ้ย ที่แรกนึกว่ามันบักเงาะพี่น้องเอออ่านเบิ่งป้ายเขาเรียกว่าแปรงล่างขวดแคระพี่น้องครับโอ้ยตายตายตายยังเข้าใจผิดว่ามันบักเงาะเล่งมากไกลๆว่ามันสิกินพี่น้องครับ อย่างคิดได้ก็ต้องเก็บกินละเด้อคิดว่าในใจพี่น้องมันเป็น มันเป็นต้นไม้ชนิดนึงพี่น้องครับเรียกว่าแปรงล่างขวดแคะพี่น้องครับ